โอเคครับผมท่านผู้ชมมาตอนนี้ก็ในเกมของ Pokemon TCG Pocket นะครับผมก็เป็นเกมเปิดการ์ด Pokemon ที่เพิ่งออกมาใหม่เลยนั่นนะครับก็ไม่ได้เล่นเลยนะครับเพิ่งจะมาเล่นครั้งนี้นี่เอง แล้วก็ผมก็ไม่เคยอ่าข้อมูลเรื่อง Pokemon อาจจะไม่แน่นมากก็ต้องขออภัยด้วยครับใครที่มีความรู้ก็สามารถมาแนะนำได้ใต้คอมเมนต์เลยนั่นเองนะครับผมมาก่อนอื่นก็เลือกแพ็กกันก่อนเลยนะครับเราอยากเปิดอยู่แล้วด้วยชาริซาร์ดนะครับผมแล้วก็มีมิวทูแล้วก็มีปิกาจูนะครับผมอ่านถูกหรือเปล่าขออภัยนะฮะเขาเรียกว่ารู้จักตัวละครรู้จักของ Pokemon แต่ว่าบางตัวนะครับแล้วก็จำชื่อได้แค่บางตัวด้วยนั่นเองครับแต่ว่าดูบ่อยมากตอนเด็กๆนั่นเองนะครับเป็นสายแบบชอบดูเน้นดูไม่จำชื่อนั่นเองนะฮะโอเคจำมีทูได้ค่อนข้างจะโหดมากแล้วก็ชื่อค่อนข้างจะเหมือนกับผมเลยนะครับผมก็เลยชอบตัวมิวทูเป็นพิเศษนั่นเองเพราะงั้นเราจะเปิดเป็นปิกาจูนะครับผมทุกคนนะฮะไป งงอะ <laughs> งงเลยวะล่ะ ไปฮะ ปิกาจูน่ารักอะเปิดปิกาจูแทนครับผมทุกคน ไปฮะ ดูดการ์ดมาเลยครับ ออกมาเป็นโอ้โห โอเคตัวตุ่นดิกเลตนะครับแล้วก็มีพารัส มีลาปิเดสนะครับมีอะไรไหมโอ้โห อี เอ็กซ์ ด้วยเหรอ อี เอ็กซ์ น่าจะโหดสุดหรือเปล่าหรือว่าเขาแจกทุกครั้งที่เราสุ่มได้ อาคานายใช่ไหมมาแล้วครับการ์ดหนึ่งใบ อี เอ็กซ์ ของเรานะครับไม่รู้ว่ามีให้ทุกใบหรือเปล่านะฮะแล้วเกมนี้เล่นยังไงต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งรู้สึกจะมีการจับเด็ดด้วยนะครับมาดูกันเราสามารถที่จะทำอะไรนะลงทะเบียนเหรอ กับเออเก็บเข้าการ์ดนี่ไงลงจะเป็น Guinness Book ของเรานะครับผมโอเคเรามีการ์ดอยู่ห้าใบแล้วนี่ครับแต่ว่ามีอีกหลายการ์ดมากมายที่ต้องเก็บให้ครบนะฮะแต่ว่าการ์ดที่โหดที่สุดแล้วน่าจะเป็นตัวนี้นั่นเอง นะครับไหนดูสิโอ้โห อ๋อให้เราส่องได้ มาสะท้อนได้ด้วยเห็นไหม อ๋อรอบๆไปครับโอ้โหดูตาดิตาเปลี่ยนสีได้ด้วยฮะ โคตรเท่อะโอเค กด next ไปต่อแล้วก็ process มา จัดไปครับ นี่คือเล่นใน iPad ตัวนี้นะฮะทุกคนเรามาดูกันว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับทำ mission quest โอ้ ผมกำลังนึกอยู่เลยครับว่าทำไงเราถึงสามารถสุ่มได้ complete มาฮะ นี่ไงลงทะเบียน ห้าการเรียบร้อยแล้วก็เราอีกหนึ่งนาทีสามารถเปิดแพ็คได้ใช่ไหมรับแพ็คได้นะครับโอเคเขาบอกว่า your pack stamina have recovery try open up booster pack โอเคฮะ รอได้ ไหนดูสิ สามารถเปิดได้อีกแล้วหนึ่งแพ็คนะฮะ Open มา เปิดเป็นการ์ดของ มิวทู ครับอันนี้ หรือเปล่าใช่จริงด้วยครับ มิวทู แล้วเราเลือกได้ว่าจะเอาแพ็คไหนนะครับ อันนี้นี่แหละคือที่เราเลือกมา ลุดกัส อุ้ยไม่ขาดไม่ได้เอาฝั่งนู้นบ้างฮะ ฮึบไป การ์ดออกมาเป็นวูแบ็กนะครับผม เป็นคอโบคอโบปัสเหมือนปลาหมึกนะฮะอุ้ยนี่เคยเห็นกิมเมอร์โอเค นะฮะเป็นแค่เปรียบเทียบโกโกเลิก โคตรเกลือทำไมรอบนี้เกลือจังอะ ทำไมรอบแรกก็ถึงได้ตัว E X มาล่ะครับเนี่ย ไปเข้ากุไปครับปั๊บก็ให้ลงทะเบียนไปแต่ว่าตัวรู้สึกจะไม่ซ้ำเลยนะฮะ อุ้ยดีอยู่นะครับลงทะเบียนเพิ่มอาจจะได้ในส่วนของภารกิจนั่นเองนะครับโอเคมาดูกันว่าการ์ดจะสุ่มได้ไงบ้าง ต้องรออีกสิบสองเป็นสิบสองแล้วเราสามารถเก็บการ์ดไว้สุ่มได้ไหม นี่ไง เขาสามารถเล่น อี พี จากการเปิดการ์ดได้นั่นเองนะครับเปิดแพ็คมานะฮะจะ level up ไปขึ้นแล้วก็สามารถที่จะ unlock Wonder Pick เอ่อ feature ใช่ไหม Let's take a look at it โอเค ไหนดูซิ Wonder Pick ครับคืออะไร Bonus Pick ไหนลองพลิกขึ้นมาหนึ่งอันแล้วก็โอเคเป็นไงฮะ อ๋อ pick card โอ้โหใครจะเห็นนะ ใครจะเห็นล่ะครับเนี่ยทุกคนซ้ายขวาล่างเออหนึ่งสองสามผมจะหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบกสี่ห้าหก เดี๋ยวนะผมติ๊กผิด เกียร์กำลังขึ้นบกอยู่เลยครับโอ้โห เฮ้ยแต่การ์ดก็ดีอยู่หรือเปล่าครับ basic ธรรมดาแต่ว่า ขอบมันได้อยู่นะฮะ โอ้โหจะสวยงามมากโอเคไม่เป็นไรเรายอมรับมาฮะ สวยเหลือเกินได้หนึ่งการ์ดนะครับ มา อุ้ยการ์ดดีที่สุดแล้วดีที่สุดแล้วอันนี้เราเราได้แบบได้เฉยทุกคนได้การ์ดดีที่สุดมา สามารถเปิด Open Boost Pack ได้ครับ โอเค Platinum Refill so you can open boost pack every day สามารถเปิดได้ทุกวันนะครับ แล้วก็ unlock feature ใหม่ได้นะครับ ก็คือเป็นภารกิจ Mission Beginner โอเค ไหนมีอีกไหม ได้อีกแล้วเหรอ Add a note please enjoy playing Pocket โอเคครับ ขอบคุณมากฮะ โอเค มาดูกัน shop ครับ ว่ามีระบบเติมเงินไหม <laughs> นะฮะ ให้เดาว่าน่าจะไม่มีใช่ไหม Exchange complete เรียบร้อย มีระบบอันนี้ไหม shop ticket นะครับ โอเค เป็นตั๋วการ shop แต่ได้มายังไงไม่รู้ ก็ premium subscribe ครับ subscribe อ่ะเรา subscribe ได้ไหม เขาบอกว่าสามารถเปิดได้อ่า more pack มากกว่าหนึ่งแพ็คเหรอครับ ในทุกๆวัน โอเค ดีมาก แล้วก็สามารถที่จะเช็ค premium mission นะครับ เพื่อหูย Pokemon first two week and no โอเค เรา subscribe เลยครับ subscribe สามร้อยเก้าสิบเก้าบาท โอ้โห ต่อเดือนด้วย ทุกคนถามจริงใครเขาจะ sub กันถูกต้องปะ ไม่ใครเขา sub ก็หรอกครับอันจริงแล้วอะอืม จริง คือมันจะมีคนตะอะ อะเอ๊ะ อะไรอะทำไมมันขึ้นให้เองอะเอ้ย ผมไม่รู้นะครับ อันเนี้ยทีมันก็ขึ้นให้เองเลยครับ โอ้ยตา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 ยเพลียเลย โอ้กดอยู่ยะช้าอยู่ใยฮะหนึ่งเดือนนะจากนี้ครับทุกคน ไป นี่ไงมา Open Pack ครับ อุ้ยขอกลับไปดูก่อนเลยสามารถสามารถเก็บสะสมได้นะครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอันนั่นเองแมกมาเหรอ ไหนดูสิทำไงได้บ้าง โอเค ต้องมีให้ครบก่อนนะครับ น่าจะเป็นแบบว่าเก็บให้ครบ เหมือนเป็น achievement ก็ว่าไปนั่นเองนะฮะ หาการ์ดให้ครบก่อน โอเค ประมาณนี้ ทีมากลับไปก่อน เราเข้าใจแล้วครับ ค่อยๆเล่นไป beginner เราหมดหรือยังนะฮะ อันนี้ยังไม่หมด อันนี้มีเพียบเลยฮะ beginner แล้วก็เอ่อ นี่ อันนี้ beginner มีอะไรที่เรารับได้ไหม ไม่มีเลยครับ โอเค ไม่เป็นไร ไม่ว่ากัน ออกมา shop mission เราเหมือนเดิม mission คืออันเดิมใช่ไหมอ๋อ คอม login รับมาครับ สวยงามมาก มา ก่อนอื่นก็ไปทำ quest ของเรากันนะครับ เปิดการ์ดนั่นเอง อาจจะเปิดได้อยู่นะครับ ทำไมเป็นมิวทูล่ะ You can open a boost packer ได้ เราเปิดได้ทั้งหมดกี่อันได้ห้า ห้า พี ที ใช่ไหมเลือกดูกันว่าตัวการ์ดไหน โอ้โหพิซซาดอนหรือเปล่าใช่ไหมผมจำไม่ผิดนี่ชื่อพิซซาดอนหรือเปล่าครับ ใช่ไหม ผมจะเปิดการ์ดเจ้ามังกรส้มพิซซาดอน ผมเรียกถูกไหมเนี่ย กลัวเรียกผิดมากเลย หรือเปิดปิกาจูดีวะ มิวทูแล้วกัน มิวทูหนึ่งใบ ไป เปิดมาฮะ มาดูกันว่าจะเกิดหรือไม่ วู้ มิวทู โอ๊ย ปั่นไป เฮ้ยอันนี้ ปาดการ์ด ออกมาเป็น รัฐทุย มันรัฐทุยนี่นะ ไปหนึ่งใบครับ โอ้โห ไอพิซิดัก มันคือพิซิดัก อีฟ อันนี้ไม่รู้ อุ้ย ได้อยู่ วาโพเลียนเหรอ โอเค หนึ่งใบไปแล้วครับ หนึ่งใบไปแล้ว แต่ว่าไม่ซ้ำเลย ถือว่าดี ไม่ซ้ำถือว่าดีมั้งนะ ไปครับ เก็บเข้ากูไปก่อน อีกห้าการ์ด มาแล้ว สิบหก คอลเลกชันของเรา ปัดเข้าไป นี่แน่ มีอีกไหม เก็บเข้าไปฮะ เรียบร้อย เน็กไปเลยฮะ นี่เราเปิดเรียบร้อยแล้วครับ ก็เหลืออีกอันนึงหรือเปล่าเนี่ย คือรอยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหม โอเค แต่เราสามารถเปิดได้อยู่นะฮะ ขอกลับก่อน น่าจะเปิดได้อีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคน ใช่ไหม อาจจะใช่ อันนี้อันนี้คือสองเหรอ แพ็คก็สามารถใช้ได้สิบสอง เปิดได้สิบสองครั้งเหรอ ไป ใช้ศาสตร์ อืม มาครับ เราจะเลื่อนมาครับ ฟ้าบขออันนี้ ไป มาดูกันว่าจะได้การ์ดดีไหม ขอละ อุ้ย อุ้ย โคตรเท่ เอาว่าดาวทองหนึ่งดาวครับทุกคน ฮาแมนเดอร์ โอ้โหโคตรสวยอ่ะ สวยมาก โอ้โห อยากชอบเลย ไปต่อ โอ้โห ทำไม มาครับ หุย อันนี้คืออะไรเทรนเนอร์เหรอ support นะฮะ สามารถเปลี่ยน โอ้เขามีการเล่นการ์ดได้ด้วย มีเอฟเฟกต์ด้วยครับ เห็นไหม โอเค ไปอีกหนึ่งใบครับ แต่ว่าได้การ์ดมาดีเนี่ย ผมชอบการ์ดนี้มากเลยอะ เดี๋ยวหาข้อมูลก่อนเลยว่าใช่พิซซาดอนไหม นะฮะ โอเค ถูกแล้วครับผม อาจจะเรียกผิดหน่อยลิซาดอนนั่นเองนะครับผม มา ก็อาจจะเป็นลิซาดอนในตอนท้ายนะครับ ลิซาดอนอาจจะเป็นตัวร่างพัฒนาร่างขั้นสุดยอดเลยนะครับ ชาลิซาดโอเค ชื่อภาษาอังกฤษคือชาลิซาดนั่นเองนะครับ มาเราต้องหาข้อมูลเพิ่ม งั้นกด next ไปครับ ยี่สิบเอ็ดการ์ดแล้วนั่นเองนะครับ มาดูกันว่าจะเปิดได้ต่ออีกหรือเปล่า หรือว่าเปิดได้แค่นี้นะฮะ ถ้าเปิดได้แค่นี้ก็น่าเสียดายแย่เลยเชียวแหละทีเนี้ย อาจจะมีการซ้ำได้นะครับ แต่ว่าเราจะไม่มีการซ้ำเลยตั้งแต่เปิดมาถือว่าดวงดีอยู่ ยังเปิดได้อีกไหม น่าจะได้อยู่ อุ้ย เก็บไว้สองใบ เราเปิดเลยแล้วกัน เราไม่รอครับ ผมอยากเปิดมากๆ อันนี้ก็น่าสนใจ ปิกาจู อยากได้ไลจูเหมือนกันนะ งั้นเอาปิกาจูหนึ่งใบ ไป ปิกาจูมา ขออนุญาตปิกาจู อันนี้ บทการ์ด เอเล็กตาบัส อืม อุ้ยเอนเตอร์ตัวตัวละครใหม่ โอ้อันนี้เห็นแล้วครับซานดิส โอ้เริ่มซ้ำนะครับ ฟาเทค สโนแลกมา คาปิกอนหรือเปล่า ใช่ไหม คาปิกอน ชื่อเหมือน เหมือน โอ้โห โอ้โห เพิ่มการ์ดใหม่มาอีกครับ ครบยี่สิบห้าคอลเลกชันที่ไม่ซ้ำกัน มาแล้วฮะ คน เก็บไป แล้วก็สุ่มไปใหม่ครับ เราจะค่อยๆไปต่อ โอเค สวยงามมาก ข้ามไปฮะ ต่อไป อุ้ยยังเปิดได้อีกไหม ไม่ได้แล้วเหรอ ก็สามารถรีได้ไหมฮะ อันเนี้ย สามารถใช้ในการแบบว่าลดเวลาได้เห็นไหม reduce the time โหฝนตกครับทุกคนมาละ โห โอเค ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับทุกคนฮะ อยากมาลองให้ทุกคนดูเหมือนกันนะว่า อ้าว เปิดได้ใบหนึ่งเหรอ เปิดได้ใบหนึ่ง อีกใบหนึ่งเหรอเนี่ย ถามจริง โอ้โห แล้วไม่เปิดได้ไงล่ะ จริงปะ ไม่เปิดได้ไงล่ะครับ เราต้องเปิดปะ เมื่อกี้เราเป็น อ่า โอ้ย อยากเปิดมิวทูเหมือนกันนะ นี่ไง มิฟูชิกะ เอ่อ ฟูชิกิดาเนะอยู่ งั้นเปิดมิวทูไปครับ เผื่อเราได้ฟูชิกิดาเนะมาไง ไป หมุนติ้ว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 มิวทู พาฟูชิกิดาเนะออกมาหน่อย เราเลือกนาย แพ็คนี้แหละ คิริเลียได้อยู่นะครับ โอ้ยอันนี้ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ หุย โอ้โหสองดาวทองโอ้ พระเจ้า พระเจ้า โอ้ what shit โอ้โห อี เอ็กซ์ ด้วยสองดาวทองด้วย โอ้พระเจ้าจอร์จโอ้ ไม่รู้ว่าดีไหม ผมรู้ว่าดีขนาดนั้น สวยงามมาก โอ้โห โอ้ยสวยสวยสวย <laughs> ฮะสามารถลดเวลาได้อีกห้าสิบเอ็ดเหรอ โอ้โห ก็คือเติม เติมทองเพื่อเอามาลดมาแบบว่าดิชาม เพื่อจะแบบสามารถสุ่มได้สิบแพ็คนะฮะ ใช้แค่ห้าสิบเอ็ดเท่านั้นเองนะฮะ ใช้แค่ใช้คำว่าเองเหรอ เดี๋ยวเราขอดูก่อนว่า shop shop มันมันใช้เท่าไหร่ครับ เราก็ไม่ใช่สายแบบเติมเก่งซะด้วยสิ โอเค ตอนนี้เราก็ทำการนี่ค่ะไม่ไม่ใช่สายเติมอะไร คือผมเราไม่ทุกคนแน่ชัดแล้วครับว่านี่เราทำการเติมไว้ก่อนเลยเห็นไหมห้าสิบเอ็ดทองครับ เพราะว่าเราสามารถที่จะทำอะไรได้นะเมื่อกี้ นี่ไง อาติคุโนอืมอาติคุโนนะฮะ โอเค อ่านชื่อผิดป่ะเนี่ยโดนด่าหรือเปล่าขออภัยนะครับ ข้อมูลผิดพลาดยังไงขออภัย อย่าด่ากันนะฮะ มาสามารถแนะนำกันได้เลยนะแนะนำเต็มที่เลยครับว่าชื่อตัวละครอะไรยังไงเล่นยังไงบ้างนะครับโอ้นี่ไงครบแล้วครบทองแล้ว นี่ไง ไม่ต้องแล้วครับ โอเค เราสามารถสุ่มได้สิบครั้งแต่ยังไม่สุ่มนะครับ รอบนี้เรามีทองครบพอดีนะฮะโอ้ได้มาพอดีเลย complete อีกยี่สิบสี่ด้วยนะครับ ครั้งหน้าสุ่มมันๆแน่นอน โอเคมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมมาติดตามกันดูนะครับ ว่าเราจะสุ่มได้ตัวละครที่โหดกว่านี้ดีกว่านี้ หรือว่าได้ตัวละครเทพๆบ้างหรือเปล่านี่นะครับ อาจจะยากด้วยนิดนึงนะฮะแต่ไม่เป็นไรครับผมก็จะลองดูเท่าที่ไหวนั่นเองนะครับ ก็อาจจะไม่เติมเยอะมากนะครับ ไม่งั้นมันจะ ไม่ไหวกับ ไม่ไหวกับเงินในกระเป๋านั่นเองนะฮะ พลังแห่งกสิกรเราอาจจะสู้ไม่ไหวด้วยนะครับผม ไปไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ไป <laughs>